พี่น้องก่อนเฮาสิย้อมเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ก่อนล่ะพี่น้องเฮาก็เอาเฮาแช่แล้วแล้วเฮาก็เอาออกมาผึ่งไว้ให้มันหมาดๆให้มันสะเด็ดน้ำเฮาก็ไปค้างหม้อค้างหม้อเดือดแล้วเฮาก็เอาสีลงเฮามักสีใดเฮาก็เอาลง พอหม้อเดือดๆแล้วเฮาก็เอาไปลงย้อมเลยบัดนี้ เห็นเรือนตรงข้ามกันเพิ่นย้อมหมี่พอดีพี่น้องยายรัตมัดหมี่ก็เลยสิไปเบิ่งเพิ่นย้อมหมี่นั่นถ่ายเพิ่นย้อมหมี่สู่พี่น้องเบิ่งคือเก่าละมื้อนี้ก็ได้ ก็เรือนตรงข้ามกันกับยายรัตมัดหมี่แหละ เห็นเพิ่นมัดหมี่อยู่ก็เลย พอดีเห็นเพิ่นย้อมหมี่อยู่พอดียายรัตมัดหมี่ก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะก่อนอื่นก่อนเฮาสิย้อมพี่น้องก่อนเฮาสิย้อมก็เฮ็ดไว้จั่งซี้ก่อนล่ะพี่น้องย้อมสีเหลืองแล้วแล้ว ย้อมสีเหลืองแล้วแล้วบัดนี้
เพราะว่า
เฮาก็เอาถุงยางมาเคียนไว้เคียนไว้เคียนไว้สิประมาณนี้
อยากให้มันดีแกมันปลิวออกจากดากหม้อใส่แก๊ส
เอาเฮ็ดจั่งซี้
เข้าหนึ่ง
แล้วเฮาก็ เอาสีลงเอาสีข้างหม้อเดือดๆแล้วเฮาก็เอาสีลงแล้วเฮาก็คนสีให้มันเข้ากัน เตรียมไว้แล้ว
5 นาทีพอดี มันได้5 นาทีมันจึงกินดี
หม้อเดือดๆแล้วเฮาก็เตรียมทาเอาไว้ทาลงก่อนก่อนสิเอาลงเฮาก็อันนั้นก่อนอัน เฮ็ดมือขยังขยังออกให้มันแตกออกจากกันให้มันผุค่อยย่อยมันจั่งค่อยบ่ อันนั้นมันจั่งค่อยบ่ติดกันมันจั่งค่อยบ่ด่างหัวมัน เฮาก็เอาลงจั่งซั้นล่ะพี่น้องทางหนึ่งเฮาก็เอาถุงยางอัน เอาถุงยางอ่อนมัดไว้มันจั่งค่อย เคลียร์ความปลอดภัยห่าคนเพิ่นก็บ่สุบแล้วแต่ผู้สิสุบบ่สุบอันนี้ก็สุบแล้วแล้วเฮาก็
มันบ่สุกมันบ่ปลอดภัยปานใดดอก
โอ้เพิ่นเอาฮอดฟางแขวนไว้นี่พี่น้องมันก็บ่ได้จับมัน
ให้เอาก่อน
เนี่ยเพิ่นก็แขวนไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ล้าง
ห่าคนก็เอาไม้มาหนีบไว้ก็ ค้างไว้ก็เคลียร์บ่ให้ถุงยาง ลงให้มันเค็งๆบ่ให้มันนั่น บ่ให้มันนั่นโลนลงนะทางเทิง มันจั่งค่อยบ่นั่นให้มันลงตั้งแต่ซื่อหมี่ซื่อหม้องเราเคียนไว้พอดี นี่ก็ได้นี่ก็วิธีย้อมหมี่ซิ่งพี่น้อง ผูกเชือกไว้ <laughs> เพิ่นเอามีแนวแขวนไว้อย่างดี มันผูกไว้ให้มันเค็งยายรัตก็เอาไม้หีบปิ้งปลามาหนีบไว้แล้วก็เอาวางไว้ปากมันเลย เฮาก็หมั่นคนเอาล่ะพี่น้อง มันจั่งค่อย หมั่นคนหมั่นเคลียร์เอาล่ะ มันจั่งค่อยบ่ด่างหม้องใดบ่เป็นตาถูกเราก็เคลียร์ เราก็บ่ได้จับหลายมือคันเราแขวนไว้จั่งซี้มันก็สะดวกสบาย เราก็คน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 เคลียร์เคลียร์ ยกขึ้นมันก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าย้อมหมี่ซิ่ง ก็ต้มไว้มันเดือดๆกะว่าน้ำใสคือเก่าล่ะเฮาย้อมกะว่าน้ำใสน้ำหยังแล้วเราก็จั่งเอาออกไปล้างไปตาก แห้ง ก็เฮ็ดวิธีนี้ล่ะพี่น้องย้อมหมี่ซิ่งก็ได้ที่แรกก็ย้อมสีหนึ่งก่อนแล้วก็เราก็เอาถุงยางมามัดไว้ มัดไว้แล้วเราก็จุ่มสีเที่ยที่สองลงมันก็เป็นหมี่ซิ่งแล้ว ก็สิประมาณนี้ มันเคลียร์มันคน ดูๆ มันยกมันเคลียร์ กะว่าน้ำใสพู้นล่ะเราค่อยเอาออกไปล้าง ประมาณนี้ ย้อมไปแล้วก็เราก็ออกมาล้างจั่งซี้ล่ะ ล้างสองน้ำสามน้ำพู้นล่ะ นี่คือย้อมหมี่ซิ่ง ย้อมไปแล้วก็มาล้างออก สีเหลืองกับสีดำที่แรกก็ย้อมสีเหลืองก่อนย้อมสีเหลืองแล้วเราก็ มาย้อมสีดำ เพิ่นก็เรือนอยู่เป็นตรงข้ามกันกับเรือนยายรัตมัดหมี่ล่ะพี่น้องเพิ่นเรือนยายรัต มาเห็นเพิ่นย้อมก็พอดีก็เลยมาถ่ายเอาเพิ่นย้อมหมี่ซิ่ง ก็กลุ่มเดียวกันกับยายรัตมัดหมี่คือเก่าล่ะเพิ่นนี่ก็ได้พี่น้องเพิ่นเรือนยายรัตมัดหมี่อยู่ตรงข้ามกัน จำหน่าย ผู้ใดสนใจก็ อยากได้ก็สั่งมาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวยายรัตมัดหมี่จัดให้ได้คือเก่าล่ะอันนี้ก็กลุ่มเดียวกันคือเก่าล่ะสั่งมาโลดยายรัตก็สั่งให้เพิ่นเฮ็ดให้ ผู้ใดสั่งหลายก็เฮ็ดช่วยกันผู้ใดคันสั่งน้อยยายรัตก็เฮ็ดเอาเองผู้เดียว แล้วแต่สถานการณ์ เฮ็ดไปเรื่อยๆสั่งมาโลดอยากได้สีใดลายใดแบบใดก็ได้ สั่งมา กลุ่มเดียวกันมีกลุ่มนี้ก็มีหลายคนเฮ็ดช่วยกันอยู่ คันเฮ็ดบ่ทันก็เฮ็ดช่วยกันไป เรือนยายรัตมัดหมี่ อยู่ตรงข้ามยายรัตก็หาถ่ายตั้งแต่อยู่เลาะอ้อมแอ้มคุ้มเจ้าของนั่นล่ะ
มันมีสีขาวด้วยเห็น จะต้องง่ายกว่า
เฮ็ดได้หลายสีหลายแบบคือกันล่ะผู้ใดก็ได้สั่งมาลายใดก็เฮ็ดได้คือกันหมดทุกคน ว่าแต่สั่งมาเฮ็ดจัดให้ได้หมด สั่งมาเด้อค่ะเด้อ ผ่านยายรัตมัดหมี่คือเก่าล่ะ ยายรัตมัดหมี่ก็สิเฮ็ดให้ได้หมดทุกลายคือเก่าล่ะเฮ็ดบ่ทันก็ให้หมู่เฮ็ดซอยเก่าล่ะเดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นยายรัตมัดหมี่ก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ